ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดตากก็นำส่วนราชการลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือโรงเรียนบ้านฉลอมหลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้อาคารเรียนวอดทั้งหลังครับ นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมส่วนราชการได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภครวมถึงเงินมอบให้กับครูวาลินสุวรรณเรืองผู้แทนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฉลอมเพื่อนำไปสร้างอาคารเรียนชั้นเรียนชั่วคราวให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านฉลอมที่ตำบลท้องฟ้าอำเภอบ้านตากจังหวัดตากที่จะเปิดการเรียนการสอนในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งโรงเรียนดังกล่าวนะครับเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้อาคารเรียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาได้มีความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆมาอย่างต่อเนื่องครับและล่าสุดโรงเรียนทุ่งฟ้าวิทยาคมที่อยู่ในตำบลเดียวกันก็ได้มีการบริจาคโต๊ะเก้าอี้ให้กับชั้นเรียนที่เกิดเพลิงไหม้ไว้ครบชั้นเรียนแล้วยังเหลือเรื่องของอุปกรณ์การเรียนการสอนอื่นๆที่ยังคงต้องการอีกเป็นจำนวนมากจึงได้มีการขอความช่วยเหลือจากผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปตามกำลังศรัทธาแล้วก็มีการรวบรวมเงินบริจาคนำไปสร้างอาคารเรียนชั้นเรียนชั่วคราวก่อนสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการจะร่วมบริจาคนะครับสามารถบริจาคเงินผ่านบัญชีของธนาคารออมสินสาขาบ้านตาก เลขที่บัญชี ขออภัยครับชื่อบัญชีนะครับใช้ชื่อบัญชีว่าโรงเรียนบ้านฉลอม ประเภทเผื่อเรียกเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สาม เก้า เจ็ด แปด สอง หรือบริจาคโดยตรงได้ที่โรงเรียนบ้านฉลอมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ แปด แปด เก้า หก เจ็ด หรือที่คุณครูอุบลรัตน์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง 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 ห้า สี่ และที่คุณครูวารินนะครับโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ สอง สอง ห้า สี่ สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดได้ทั้งสามหมายเลขในทุกวันครับ